เอากันเออสงสัยซะด้วยเออพอดี ไม่มีที่แรกหรอก ไหนดูนะสิ เอามาใหม่นี้ เฮ้ย สีก็ได้นี่ ไม่สำคัญ วัวมาว่าคืออะไรนี่ คิดไม่ออกว่าจะสร้างอะไร คิดไว้ อืม สร้างบ้านดีกว่าไหมนี่ คนอื่นเอาขุดเยอะๆทำโครงก่อน อันดับแรก ถ้ามีอะไรแปลกมั้ง ของพอแล้วกัน เอา ลืมไป ลองแอดออนดีกว่า เปลี่ยนแล้วมีซอมบี้ <coughs> ไม่แค่นั้นจริงๆ ต้องใช้ดาร์กโอ การทำ ต้องอะไรดี ห้าสิบแค่นั้น โอ้ห้องที่มี โอ้โห ต้นดาร์กโอ๊กงอกมาเลย ไอ้ตัดเลยตัดเลย ติดกันใช่ไหมอ่ะ เตาตอกปลูกเลย อืม ลงไป ทำไปใช่ไหม อ๋อไม่เห็นอะไรเอามือแล้ว ตรงนี้นะ กดดินนะ หน้าดินพร้อมอะไรพร้อม พร้อมสร้างเลย งอกมา มา สวัสดี โอ้ย มือ มือขุดดิน <coughs> เออ นิดเดียว เรื่องมาในเกม นี้ซะด้วย โอ้โหคนที่ไม่ไม่ได้อัดนาน โอ้โหของแถม นี่เอากระตรงไว้ก่อน รู้ ก่อนเฮ้ยพวกนี้ลืมเผาแล้วกัน <coughs> หนึ่ง แต่ นี่ดูอุ้ยอู้อือเอ้ยมันนี่โอเค ขอโครงสร้างก่อนอันดับแรก โอเคเอา อืม อืม อันนี้ ไม่คิดที่จะสร้างบ้านเลย อืม สามสี่ห้า อืม โอ้ยเกินอีก เท่านี้ละมั้ง ไม่ใช่เท่านี้แหละ อ่ะ โครงสร้างเท่านี้ละ เอาแปรรูปเลย โอเค <coughs> ต่อไปต่อไป อืมร้านอาหาร อีกแล้ว คนดู อย่าคิดมาก ปิดในไว้อีก อืม อ่า โอเค <coughs> อ่ะ ตัดมาแผลๆต้องตัดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มีเยอะซะเหลือเกิน อืม เอา หมดทั้งนั้น ต้นอ่อนเอาต้นอะไรดี ชิวเลย อ่ะอ่ะ ปลูกคืน โอ้ย นูนี้ฮะฟาร์มมาตั้งแต่แรก ไป <coughs> อืม อืมก็ตามสามบล็อก อ่ะ โอเค อ่ะ เหมือน hardcore จริงๆ เดททีไร อุ้ย อืม อ้าว ใหม่ละ ต้นอ่อนไม่พอ โอ้ เผื่อไว้ โอ้ห้าสิบสี่ เพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมนี่ <coughs> อืมเอาเลยอีก อ่ะอ่ะ ร้อย เอาไว้ อืมอัปเกรด โอเค ไม่พอ <coughs> เหลือแล้วทรัพยากร เออ <coughs> อย่าคิดมาก บันได สิบเอง โคตรคูล เอ้ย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  บันไดบันไดบันได โอเคสี่สิบสี่บล็อก <coughs> หนึ่งสแต็ก เอา ตกสักงั้น ใครหลบตรงนี้ โอ้โหลงไป เอ้ย <coughs> เอ้ย เอ้ย กลับไปแล้ว ต้องแก้ใหม่หมด อืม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  โอเค นี่อะไร โอ้โหต้นอ่อนเด็ดถ้าไม่มี โทษแล้วกัน โอเค ละเอียดก่อน <coughs> อ่ะ สิบนาทีกว่า ลองมาไหม ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ไปแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ ไป เอ้ย โอ้ย โอ้โหเลย อ่ะมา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  <coughs> โอ้ยเลยซ้ำสอง นี่โทรมาใหม่ต่อ โอ้ยวุ่นวายจริงๆเลย ใกล้ โอ้ยใกล้จะไม่พอแล้ว เพิ่มซะหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสร็จแล้ว อืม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  เราไปสแลบ ป้องกันมอนเตอร์อีก เฮ้ย <coughs> ปลด achievement มาใหม่ซะด้วย หกสิบ แน่นะ ป้องกันมอนเติมขึ้นบ้าน เดี๋ยวเอานอนไม่ได้ เอออย่างนี้ อืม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  อุ้ย <coughs> ไม่พอ ทำไงได้เนี่ยถ้าพอเนี่ย หืม จะมืดแล้วเนี่ย ต่อไป ทำสลับ ใช้เยอะมาก <coughs> โอเค ใช้เยอะจัด สามสิบสอง โอ้ย คีปเปอร์ เฮ้ย ต้องนอนแล้ว โอ้ย <coughs> โอ้ สเกลลิตัน มาทำไม เฮ้ย นอนแล้ว สาธุของให้แต่เผา เฮ้ย เออ อย่างนี้สิ สำเนียง มาดิ มาดิ ชิล เออ ซอมบี้ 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 โอ้ย โดนงับไปหนึ่ง ซอมบี้เด็ก ช่างเถอะ เอาขึ้นมาได้เลย ผลงานที่สร้าง โอ้โห ฮันนู โอเค เอา สลับ แท็บต่อ อืม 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 อุ๊ย มีอะไรนะ มาแทนที่หน้าตาสัตว์เลย ไม่ต้องมาเนียน อืม อืม เออเออเออ อืม อ๋อ บัก คนชิมเนื้อ สดไป โอ้ ปัก ทอด เข้าไป นักสังต่อเอาเตียงมาให้ตัดสมมุติแบ่ <coughs> ตี ของเต็มต้อง อนุญาต ในการเก็บของเลย อันนี้มาทำไมเนี่ย สี <coughs> เสร็จสมบูรณ์แค่ไหน เสร็จสมบูรณ์เย้ ถ้าชอบคลิปนี้